หนึ่งในสินเชื่อออนไลน์ที่เรียกได้ว่าดอกเบี้ยโคตรแพงโคตรมหาโหดนะครับผมก็คือสินเชื่อมีความสุขนั่นเองนะครับซึ่งไอ้เจ้าสินเชื่อความสุขตัวนี้เนี่ยเป็นสินเชื่อที่นอกระบบครับคุณผู้ชมผมก็เลยอยากจะรวบรวมข้อมูลเซตนี้เอาไว้เผื่อเวลาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูแอปนี้เฮ้ยมันจริงหรือเปล่าวะเข้ามา search ใน YouTube คุณจะได้เจอคลิปผมนะเป็นการเตือนภัยว่าอย่าไปยุ่งเลยดีกว่าเพราะดอกเบี้ยมันโหดจริงนะครับคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากรู้ว่ามันโหดขนาดไหนเดี๋ยวผมจะพาไปไล่ดูแล้วกัน ในฟังก์ชันของ Google Play นะครับผมหรือว่า Play Store เนี่ยนะฮะเขาจะมีแอปนี้ให้ดาวน์โหลดซึ่งคุณสามารถเข้าไปดูได้เลยนะว่าแอปตัวนี้เนี่ยมันมีอยู่จริงไหมถามว่าไอแอปตัวนี้เนี่ยที่มีอยู่เนี่ยนะครับผม ผมลองไปดูประวัติการดาวน์โหลดนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่ ห้าแสน ดาวน์โหลดนั่นก็หมายความว่ามีคนอะสนใจในการโหลดตัวนี้ไปเยอะมากๆนะแล้วไม่รู้ว่ามีกี่คนนะที่พลาดท่ากับตรงนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นโหคิดดู ห้าแสน ดาวน์โหลดเนี่ยโดนไปสักคนละสิบบาทเนี่ยก็โดนไปห้าล้านบาทแล้วนะคิดว่าจะโดนขนาดไหนนะครับผมซึ่งไอ้ส่วนนี้เนี่ยผมอยากจะพูดถึงก็คืออ่าเดี๋ยวพาไปดูทีละส่วนเลยนะด้านในเกี่ยวกับแอปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเขาได้มีการพูดถึงว่าเงื่อนไขการกู้ต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างยี่สิบสองปีขึ้นไปอะไรเงี้ยคือกู้ตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฟังผมนะเขาไม่ปฏิบัติตามอยู่แล้วนะคุณอาจจะกู้ไปแล้วคุณอาจจะกู้ได้จริงคุณอาจจะกู้ได้จริงคุณอาจจะได้เงินปั๊บเนี่ยนะครับแต่สิ่งที่ตามมาก็คือดอกเบี้ยอันสุดโหดนะฮะที่คุณจะต้องจ่ายคืนภายในเจ็ดวันตามข้อตกลงที่เขาบอกว่าเก้าสิบเอ็ดวันหรือหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยไม่จริงนะครับไม่จริงนะ นะไม่จริงเพราะมีหลายคนเจอแล้วก็มาเล่าให้ผมฟังแล้วนั่นเองนะครับผมทีเนี้ยในส่วนของความปลอดภัยของข้อมูลเนี่ยผมพาไปดูเลยฮะละเอียดเลยนะ อันนี้นะครับความปลอดภัยของข้อมูลเนี่ยนักพัฒนาแอปเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าสินเชื่อความสุขเนี่ยมันจะมาที่หลังนะฮะมันจะมาที่หลังจากฉับไวมันจะมาที่หลังจากสินเชื่อตัวอื่นอย่าง สินเชื่อมงคลอะไรเงี้ยคือมันคือมันมาที่หลังนะฮะแล้วด้วยความที่มันมาที่หลังเนี่ยมันรู้ทันแล้วมันรู้แล้วให้คนเริ่มมันมีความระแวงระวังนะครับผมก็เลยการตั้งค่าความปลอดภัยเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีการแชร์ข้อมูลสำหรับบุคคลที่สามซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะฮะคุณผู้ชมมันไม่จริงเพราะสินเชื่อตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นในระบบของธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะเมื่อไม่ได้ขึ้นในระบบของธนาคารแห่งประเทศไทยปั๊บนั่นหมายความว่าเขาจะปฏิบัติยังไงก็คือแล้วแต่เขาก็ได้เพราะไม่ได้มีบทลงโทษอยู่แล้วเขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วยิ่งสำคัญไปกว่านั้นก็คือเขาจะผิดกฎของ Google Play Store เนี่ยเขาก็ทำได้เพราะเขาไม่ได้สนใจเพราะการลงโทษของ Google Play Store คือการแบน ไอ ดี นั้นๆนะฮะหรือการเตะแอปพลิเคชันนี้ออกจากระบบการดาวน์โหลดเฉยๆซึ่งเขาไม่ได้กลัวอยู่แล้วของเขามีทีมงานที่เป็นแบบว่าสามารถเขียนแอปพลิเคชันขึ้นมาใหม่เท่าไหร่ก็ได้มี ไอ ดี ที่สามารถสร้างได้แบบไม่อั้นนะฮะพอสร้างเสร็จปั๊บเขาก็มาลงใหม่นะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะเห็นว่าในแอปพลิเคชันของ Google Play Store เนี่ยพอ search คำว่าสินเชื่อเนี่ยคุณจะเจอสินเชื่อนอกระบบเนี่ยไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแอปพลิเคชันที่คุณ search หาเจอนะฮะนี่คือหนึ่งในเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเพราะระบบของ Google Play เนี่ยคือเข้าใจได้นะครับว่าไอ้ Google Play Store เนี่ย มันไม่สามารถใช้คนในการตรวจสอบได้เพราะวันวันหนึ่งเนี่ยมีคนสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาขายบนแพลตฟอร์มเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะถ้าใช้คนตรวจสอบเนี่ยไม่ไหวจริงเขาก็เลยใช้ เอ ไอ ในการประมวลผลและตรวจสอบซึ่งไอ้เจ้าสินเชื่อนอกระบบเนี่ยมันไม่รู้ว่าไปรวมคนเก่งมาจากไหนมาพอมันรวมคนเก่งเข้ามาปั๊บเนี่ยนะครับผมมันสามารถที่จะหลบอัลกอริทึมของ เอ ไอ ได้นะฮะซึ่งในข้อนี้เขาจะสามารถสร้างแอปแบบนี้เท่าไหร่ก็ได้นะฮะ นายทุนจากต่างประเทศเนี่ยจะดูดเงินจากคนไทยจากสิ่งนี้ไปเยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นเราทุกคนนะต้องช่วยกันอย่ารณรงค์ให้แบบว่าไปกู้เลยพี่อะไรเงี้ยอย่าไปกู้นะครับผมส่วนไอ้เรื่องของการบิดเงินเนี่ยคุณผู้ชมใครที่แบบภูมิต้านทานอะไรเงี้ยคือเขาก็ทำเรื่องของเขาแต่ถ้าถ้าผมจะเตือนคุณจริงๆนะอย่าไปยุ่งนะฮะวุ่นวายวุ่นวายจะจัดโทรมาทุกเบอร์โทรหาแบบบุคคลรอบตัวเราทุกเบอร์เลยซึ่งถามว่าเขารู้ได้ยังไงนะครับคุณผู้ชมในส่วนนี้เนี่ยเขาสามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้เออต้องพูดอย่างนี้นะฮะเมื่อเข้าไปนะครับผมระบบเนี่ยจะมีการเข้าถึงรหัสการส่งข้อมูลนะครับผมมีการรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องของประวัติต่างๆเนี่ยคือเขาเข้าถึงได้หมดเลยนะครับผมซึ่งเราเองเนี่ยขอให้เขาลบได้แต่คุณคิดว่าเขาจะลบไหมล่ะ ในระหว่างที่คุณขอให้เขาลบเนี่ยนะครับผมเขาอาจจะส่งข้อมูลชุดนี้ไปให้กับบุคคลที่สามแล้วซึ่งเขาก็ปฏิบัติปฏิบัติตามอยู่แล้วไอ้บุคคลที่สามเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่เอาข้อมูลของเราไปทำไม่ดีไม่ร้ายเนี่ยมันก็ดีไปแต่ส่วนใหญ่นะครับเขาจะเอาข้อมูลของเราไป ให้ขายให้กับพวกเว็บพนันนะฮะหรืออาจจะเอาข้อมูลของเราไปเนี่ยไปทำการหลอกคนอื่นในการยื่นกู้คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นว่าบางท่านเนี่ยเฮ้ย บัตรประชาชนของฉันยังไม่เคยใช้ในการกู้สินเชื่อในระบบตัวนี้เลยแต่ทำไมมันขึ้นว่าบัตรประชาชนถูกใช้ไปแล้วนะฮะนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะโดนเขาดูดไปแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะไม่ใช่ทั้งหมดอันนี้คือจากการสันนิษฐานเท่านั้นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะมาเล่าให้ฟังเตือนภัยกันแล้วหวังว่าทุกคนจะระมัดระวังตัวเองนะฮะได้ดียิ่งขึ้นนะครับไม่มี เอ ไอ ตัวไหนที่จะสแกนสิ่งเหล่านี้ออกจากชีวิตคุณได้ดีเท่ากับความคิดของคุณเองนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันเดี๋ยวช่วงนี้จะอัปเดตวิธีการหาเงินแบบเยอะๆให้หน่อยเพราะว่าหลายคนขอเหลือเกินนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ